ดูเขียวเสวยเขียวเสวยพี่น้อง เขาเที่ยงเขาเที่ยง เขาเศร้าเป็นเขาเที่ยงพี่น้องตำบักทั่วตัว ตำบักทั่วตำบักทั่ว พี่น้องดู ตำบักทั่วตำบักทั่ว อือหือ ตำบักทั่ว ไม่ได้ซื้อนะคะบักทั่วปลูกเองพี่น้อง เกิดมาอย่างนี้ บักเขือบักทั่วเต็มเลยพี่น้องอืม มะเขือถั่ว แตง พี่น้องเออ <laughs> เขียวเสวยสามหน่วย สุกคาต้นเลย อืมดูเขียวเสวย สุกคาต้นเลย สุกคาต้นเลยค่ะดูดูดู อืมอย่างงามเลยอย่างงามเลย นี่ เขียวเสวยเขียวเสวย เห็นยังไงพี่น้อง <laughs> สิกินเข่าหรือสิโซ่บักม่วง เบิ่งดูพี่น้อง คันบ่เอามากก็สิแหงทิม บิดมาเป็นพัวเลยหักมาโปะโปะเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย อืม อืม อย่างมีขนมเส้นเจ้าใส่นะพี่น้องเนาะอืม โอ้ยบ้านเฮามันมีน้อยแซ่บๆแต่พี่น้อง จำนี่แหละจานเดียว นี่ก็สุดยอดพี่น้อง อืม ไป อือสตออีสาน อันนี้ว่ามันสตอใต้เด้อสตออีสาน สตออีสานพี่น้อง เนี่ยสตออีสาน กินกินน้ำบักทั่วแล้วก็กินบักม่วง กินตำบักทั่วแล้วก็กินบักม่วงต่อพี่น้อง พอตำบ่แหลกนะพี่น้อง ตำยอๆสองสามเดียวเอาเลย ฝานบักเขียใส่พร้อม สุดยอดแล้วนะพี่น้องเนาะ ทำนี่เนาะ อือหือ บ่มากเลยแห่งถิ่นพี่น้องเสียดายเสียดายกำลังกิน งามก็ดอกผักกระถินไหม เออ จะวิ่งลิงโลด อืม อืม เอ้ยพี่น้องมึงเนื้อบักเขือพี่น้องเอ้ย สดสดบ่ฉีดยาบ่หยังเนาะ เก็บมากก็กินเลยพี่น้องสิบ่แซ่บได้จังไดนี่อืมพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งไกลๆเด้อเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆบักเขือข่อย